เคล็ดลับการอัดคลิปลงได้ หก ช่องทางฉบับคนขี้เกียจ การทำคลิป หนึ่ง คลิปค่ะ สามารถลงได้ หก ช่องทางมีอะไรบ้าง ช่องทางแรกนะคะ ก็คือช่องทางเพจ Facebook ค่ะ แต่เราต้องปรับขนาดให้เป็น สี่ต่อห้า ให้เท่ากับขนาดของ Facebook นะคะ ช่องทางที่สองคือ Facebook Reel ค่ะ ปรับขนาดของคลิปวิดีโอเท่ากับ เก้าต่อสิบหก นะคะ ช่องทางที่สามก็คือช่องทาง TikTok ค่ะ ขนาดเท่ากันค่ะ เก้าต่อสิบหก ช่องทางที่สี่นะคะ ก็คือช่องทาง YouTube ค่ะ สามารถลงได้ทุกขนาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอน แนวตั้งนะคะ สี่ต่อห้า หรือ เก้าต่อสิบหก ก็ได้ค่ะ ช่องทางที่ห้านะคะ ก็คือ YouTube Short ค่ะ YouTube Short จะเป็นช็อตสั้นๆนะคะ วิดีโอไม่เกิน หนึ่ง นาทีค่ะ ช่องทางที่หกก็คือช่องทาง ไอ จี นั่นเองค่ะ สามารถลงคลิปของเราขนาดเท่ากันกับ Facebook ได้เลยนะคะ และก็แถมให้นะคะยังมี ไอ จี Reel อีกด้วยนะคะ ขนาดเท่ากันเลยค่ะ เก้าต่อสิบหก และยังมีโบนัสของแถมนะคะ ก็คือ Story ค่ะ ในทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะ เขาจะมี Story ให้เราลงเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ วินาที วิดีโอนี้จะไม่อยู่นานนะคะ อยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะหายไป แต่สามารถที่จะเปิดค่าการมองเห็นให้คนที่ไม่ได้ติดตามเรา หรือให้คนทั่วๆไปนะคะ สามารถมองเห็น Story ของเราได้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือการประหยัดเวลาของครูแพรวานะคะ ฉบับของคนขี้เกียจลองเอาไปทำดูนะคะ